สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีการป้องกันอากาศที่หนาวแลกเปลี่ยน เพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเข้าสู่หน้าหนาวละ ก่อนที่จะ ไปพูดถึงวิธีการป้องกันนะครับ เดี๋ยวมาดูผลกระทบก่อนที่เขาเกิดขึ้นกับกับต้นทุเรียนเล็กๆกันนะฮะว่ามีผลเกิดขึ้นยังไง ภาพที่เห็นเนี่ยจะเห็นว่าใบเนี่ยไหม้นะครับ ใบนี้ไหม้ไหม้เหมือนกับอาการที่ถูกน้ำร้อนลวก หรือว่าถูกไฟลวก คือการโดนความร้อนลักษณะนี้ก็คือโดนความร้อนด้วยแบบ ด้วยความรวดเร็วอะภายในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้เลยนะครับ นี่คือช่วงฤดูหนาวที่อากาศต่ำกว่า สิบ องศา นะครับ สาเหตุก็คือแสงแดดนะฮะแสงแดดเนี่ย ความร้อนของแสงแดดเนี่ยมาโดนใบ แล้วก็ใบจะโดนเหมือนความร้อนลวกนะครับ แต่สภาวะที่ปกติฤดูกาลปกติเนี่ยแสงแดดก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรต้นไม้ได้อยู่ละแต่ทำไมช่วงฤดูหนาวเนี่ยอาการมันถึงแสดงแบบนี้เมื่อโดนแสงแดดนะครับ สาเหตุก็คือมันมาจาก จากรากนะครับรากเนี่ยเขาไม่สามารถจะดึงน้ำดึงอาหารขึ้นมาได้ใน ในปริมาณที่ที่ปกตินะครับ คือรากเนี่ยเขาช็อกหนาว พอช็อกหนาวปุ๊บเนี่ยต้นไม้ช็อกหนาวเนี่ย ดึงน้ำขึ้นมาไม่ได้นะครับ พอปริมาณน้ำขึ้นมาน้อยเนี่ยเวลาโดนแสงแดดก็โดน โดนความร้อนเนี่ยลวกก็คืออาการจะเป็นอย่างที่เห็นนี้นะครับ ที่จะช่วยได้ ก็คือจะต้อง บังแสงใน ในช่วงกลางวันนะครับผมจะใช้สแลนเนี่ยปิดรอบเลย นะครับ ใช้สแลนปิดรอบ แล้วก็ทางดินเนี่ย ผมจะใช้ กระสอบป่านคลุมดินไว้ นะครับสองอย่างนี้คือ บังแดดรอบทั้งสี่ทิศเลย แล้วก็คลุมดิน ที่ทำสองอย่างเนี่ยก็คือจะมา สองวันอาจจะมาเปิดทีหนึ่งก็ได้นะฮะเปิดช่วงกลางวัน รวมถึง ตัวกระสอบป่านด้วยนะจะไม่ได้คลุมยาว อาจจะสองสองวันมาเปิดทีหนึ่งช่วงช่วงกลางวัน แล้วก็ตอนเย็นก็มามามาปิดอย่างเงี้ยนะครับ หรือถ้าใครมีแกลบเนี่ยเอาแกลบมาถมถมโคนไปเลยครับ เพื่อให้รากอุ่น นะครับ แต่ถ้าหนาวผ่านไปก็ต้องโกยแกลบออก นะครับ นี่คือป้องกันทางด้านกายภาพ ป้องกันแสง ป้องกันความอุ่นในดินให้อยู่ในสภาวะที่ที่ปกติเพื่อให้รากเขาไม่ได้ช็อกอ่าไม่ได้ช็อกหนาวนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะเตรียมได้อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนเข้าฤดูหนาวสัก สักเดือนหนึ่ง การฉีดสังกะสีกับ แมกนีเซียมเนี่ยก็จะช่วยทำให้เขาทนความหนาวได้ดีขึ้นนะครับ ผมจะใช้ไตรโคเดอร์มามามาเลี้ยงไตรโคเดอร์มาอยู่ตรงโคนต้นเนี่ยนะครับ แต่ว่าผมปลูกหลายต้นอย่างเงี้ย เวลาใช้ไตรโคเดอร์มานะผสมน้ำเดินรถเนี่ยหรือว่ารถมาจากสายยางอะไรพวกนี้นะท่อน้ำมันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ผมก็จะใช้วิธีการ เดินโรยเลยฮะเดินโรยไตรโคเดอร์มารอบๆต้นเนี่ยก่อนเดือนหนึ่งนะฮะจะโรยประมาณสัก สามถึงสี่ ครั้งอะเพื่อเลี้ยงไตรโคเดอร์มาไว้ แต่ว่าเวลาโรยอย่างเงี้ยผมจะโรยช่วงเย็นนะครับเพราะว่าไตรโคเดอร์มาเขาไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบความร้อนนะฮะให้ผ่านไปสักคืนหนึ่งวันรุ่งขึ้นก็ มาลดน้ำอย่างเงี้ยเพื่อให้ขยายขยายให้เขาสร้างสปอร์ได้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 ดีถ้าหาก ถ้าหากเรา เราเอามาโรยช่วง ช่วงแดดร้อนๆอย่างเงี้ยการขยายสปอร์เขาอาจจะทำได้ไม่ดีนะฮะนี่ก็คือก่อนหนึ่งเดือนโรยไตรโคเดอร์มาเลยดินเนี่ยจะได้ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อรา นะครับ แล้วก็ ถ้าทำได้นะฮะวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ดีวิธีการหนึ่งก็คือล้างใบเนี่ยตอนเช้า นะตอนเช้ามืดเลยฉีดน้ำล้างใบแต่ถ้าถ้าเราปลูกไม่เยอะเราก็สามารถที่จะทำได้นะครับเนี่ยผมก็ว่าจะเอาสาย พี อี ต่อขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ยิงน้ำเข้าใส่ต้นตอนเช้า นะครับนี่ก็คือเป็นวิธีการล้างใบวิธีการนี้ก็ดีมากเพราะว่าจะได้ล้าง น้ำค้างที่เกาะอยู่นะครับล้างน้ำค้างที่เกาะอยู่ซึ่งน้ำค้างได้มีความเย็น แล้วก็จะให้ความชุ่มชื้นตลอดทั้งวันได้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าช่วงฤดูหนาวเนี่ยเขา ได้รับน้ำได้รับแร่ธาตุน้อย เราจะต้องให้อาหารทางใบช่วย นะครับก็คือปุ๋ยทางใบอย่างเงี้ยฮะเราต้องฉีดให้เขาด้วยเพราะว่า รากเขาชะงักหรือทำงานได้ไม่เต็มที่อย่างเงี้ยนะครับช่วงหนาวอย่างเงี้ยอาจจะกินเวลาประมาณสักเดือนหนึ่งก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษหน่อย นี่เป็นวิธีการที่ ที่จะต้องทำให้กับทุกต้นนะครับเพราะปลูกเยอะก็ต้องเตรียมการไว้ก่อนผมจะทำพวกสแลนบังไว้ หมดละเหลือแต่ว่าเอามาปิดอีกด้านหนึ่งแค่นั้นเอง ต้องขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณ พี่ๆที่กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆที่ปลูกทุเรียนนะฮะในหน้าหนาวปีนี้ที่อยู่ในเขตพื้นที่หนาวนะฮะก็ขอให้ต้นไม้อยู่รอดปลอดภัยไม่มีผลกระทบกับอากาศที่หนาวเย็น นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ